เรียนคณะกรรมการอำนวยการสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะผู้ปกครองนักกีฬาแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะดิฉันนางสาวนันทพัฒน์นันทสุขทำหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่พิธีมอบถ้วยรางวัล ในรายการเทนนิสเยาวชนเพื่อความชนะเลิศแห่งประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาตินะคะเมืองทองธานีค่ะบัดนี้ได้ถึงเวลาสมควรแล้วค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะคุณคชาชามงคลเจริญค่ะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยชายเดี่ยว และประเภทชายคู่นะคะขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะดิฉันจะเริ่มจากประเภทชายปทุมธานีค่ะ ไปที่จุดแรกนะคะ โอเคค่ะเชิญรับถ้วยจากท่านประธานนะคะ แสนบัวหลวงจากจังหวัดเชียงรายค่ะ เก่งมาก อาจุดที่สองครับผม โอเค
ขอขอบคุณสมาคมลอนเทนนิส ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ และโค้ชที่ทำให้ผมได้วันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะยินดีกับน้อง สิบสองปีค่ะได้แก่น้องณวทรพลากรกุลจากจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ โอเค ประเภทชายเดี่ยวรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีค่ะได้แก่น้องลีโอโกวิทวัฒนชัยจากจังหวัดชลบุรีค่ะ มองต้องตรงกลางก่อนนะคะ
ขอขอบคุณสมาคมลอนเทนนิส ขอขอบคุณโค้ชสุทิน ขอขอบคุณโค้ชอ๊อต ขอขอบคุณพ่อแม่ครับ
พระราชูปถัมภ์นะคะ น้องวิวิทย์โคสิทธิ์ชัยวัฒน์จากจังหวัดปทุมธานีและน้องอาคินจินดาสุขจากกรุงเทพมหานครค่ะ เชิญเลยนะยืนพร้อมกันเลยนะคะอ่าหนึ่งสองสาม โอเคเชิญค่ะจุดที่สองนะคะ อ่าพร้อมกันนะพร้อมกันนะ หนึ่งสองสามโอเค ค่ะ เชิญรับถ้วยจากท่านประธานได้เลยนะคะ ในรางวัลรองชนะเลิศประเภทชายคู่รุ่นอายุไม่เกินแปดปีค่ะ ถือว่าเป็นรุ่นจิ๋วนะคะใน ในรายการนี้นะคะ ค่ะขอเชิญท่านประธานยืนตรงกลางนะคะ โอเคอ่า ได้เลยอ่า โอเคมองกล้องตรงกลางก่อนนะคะ แก่น้องเขตตะวันบุษดีจากปทุมธานีค่ะและน้องพิษแสนบัวหลวงจากจังหวัดเชียงรายค่ะ ยืนพร้อมกันก่อนนะครับอ่าหนึ่งสองสามเก่งมาก ค่ะ อีกหนึ่งนะ หนึ่งสองสามโอเคค่ะ ค่ะเชิญเชิญนักกีฬาหนึ่งท่านรับถ้วยจากท่านประธานด้วยนะคะและขอเรียนเชิญท่านประธานยืนตรงกลางนะคะ อ่าโอเค อ่าเดี๋ยวขอมองกล้องตรงกลางก่อนนะคะ
ขอขอบคุณสมาคมลอนเทนนิส ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอบ ขอบคุณโค้ชทุกท่านที่ทำให้ผม มีวันนี้ ครับ แล้วขอบคุณ partner ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเก่งมากๆเลยนะคะ ขอเชิญอีกหนึ่งท่านค่ะ
ขอขอบคุณลอนสมา สมาคมเทนนิสขอขอบคุณกรรมการขอขอบคุณพี่บอลบอลขอบ ขอขอบคุณ แม่พ่อขอบคุณครับ
ขอบคุณ ภูวริศบุญวิริยะจากจังหวัดสงขลาและน้องพิษพงษ์จีนาพันธ์จากปทุมธานีค่ะ โอเค เชิญนักกีฬารับถ้วยจากท่านประธานได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เชิญถ่ายภาพนะคะร่วมกับท่านประธานนะคะสำหรับรางวัลรองชนะเลิศประเภทชายคู่รุ่นอายุไม่เกินพระอุดมโชคจากจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะและน้องธนกรชัยลังการจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ โอเคค่ะ ค่ะและขอเรียนเชิญนักกีฬาและท่านประธานนะคะถ่ายภาพด้วยกันนะคะในรางวัลชนะเลิศประเภทชายคู่รุ่นอายุไม่
ผมผมขอขอบคุณพ่อแม่และโค้ชที่คอยสนับสนุนผมมา และขอขอบคุณสมาคมลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยที่จัดรายการดีๆมาให้ผมแข่งในวันนี้ และผมขอขอบคุณ partner ที่อยู่เคียงข้างผมที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะยินดีกับแชมป์ด้วยนะคะ
ผมขอขอบคุณลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณพ่อแม่ ขอขอบคุณโค้ชสิงห์ ขอขอบคุณโค้ชดนาย ขอขอบคุณโค้ชบีด ขอขอบคุณ partner แล้วก็ขอขอบคุณพีทพงศ์จีนาพันธ์กับภูวฤทธิ์บุญวิริยะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอาชูถ้วยขึ้นหน่อยนะยกขึ้นหน่อยนะ ค่ะรับชิดกันหน่อยนะโอเคค่ะยิ้มนะ เออรูปนี้ก็จะเป็นรูปนะคะชิงถ้วยพระราชทานนะคะ